แจ่มจ้า จ้าแจ่ม
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีเรื่องเล่าสนุกๆมาเล่าให้นักเรียนฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าสนุกๆนั้น เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มจากคำว่า แจ่มจ้า หมายถึง กระจ่างชัด หลับตาปี หมายถึง ปิดกลีบตาให้แน่นกว่าปกติ ตาลาย หมายถึง อาการที่มองเห็นอะไรไม่ชัด พร่าลายไปหมด รุมล้อม หมายถึง รุมเข้ามาห้อมล้อม ทิศตะวันออก หมายถึง ทิศทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า วางใจ หมายถึง เชื่อใจ ไว้ใจ เช่น อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง เรามาฟังเรื่องแจ่มจ้า จ้าแจ่มกันนะคะ มีถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง เรียกว่า ถ้ำพระอาทิตย์ ไม่มีใครรู้ว่าถ้ำนี้อยู่ที่ไหน เป็นถ้ำที่ไม่มีกลางคืน เพราะสว่างอยู่ตลอดเวลา พระอาทิตย์แต่ละดวงมีหน้าที่คอยส่องสว่าง พอถึงเวลาก็ออกจากถ้ำไปรอทางทิศตะวันออก และค่อยๆโผล่ขึ้นที่ท้องฟ้า วันนี้เป็นหน้าที่ของพระอาทิตย์ที่ชื่อ แจ่มจ้า แจ่มจ้าสั่นมาก เพื่อนๆช่วยกันดันหลังแจ่มจ้าออกมาจากถ้ำและบอกให้ลอยตัวไปในทิศตะวันออกให้เร็วที่สุด แจ่มจ้ามาทันเวลาพอดี แม้จะเหนื่อยเพราะรีบร้อน พยายามโผล่ขึ้นมาให้งามที่สุด ท้องฟ้าที่มืดก็จ้าแจ่มขึ้นมาทันที ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ทุกอย่างเป็นปกติ แจ่มจ้ามัวแต่ชมนกชมเมฆเพลิน รู้อีกทีก็ถึงตอนเย็นใกล้ค่ำ ก้มลงมองข้างล่าง ตายแล้วเป็นทะเล เดี๋ยวฉันจะตกน้ำก็ดับสิ แจ่มจ้าอยากตกที่ภูเขามากกว่า จึงได้แต่ลอยนิ่งอยู่อย่างนั้นหลายชั่วโมง สร้างความปั่นป่วนให้โลกดังนี้ นกกากลับรังไม่ได้ เพราะยังไม่มืด ค้างคาวนกรู้สึกหิว แต่พระอาทิตย์ยังอยู่ ขืนออกไป ตาลายเป็นแน่ ผีเสื้อเมื่อยปีก ดอกไม้ง่วงนอน ทั้งหมดส่งเสียงบ่นใหญ่ แจ่มจ้าได้ยินเหมือนกัน และรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ในที่สุด แจ่มจ้าก็ตัดสินใจ หลับตาปี๋ แล้วค่อยๆหย่อนตัวลงทะเลทีละนิด ว้าว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย พอลืมตาขึ้น ก็เห็นประตูหลังถ้ำอยู่ตรงหน้า แจ่มจ้ารีบเข้าไปในถ้ำ เพื่อนๆและลุงป้าน้าอามารุมล้อม บางคนต่อว่า บางคนปลอบใจ บทเรียนในวันนี้ทำให้แจ่มจ้าตั้งใจว่า ต่อไปจะทำหน้าที่ให้ดี เป็นที่ไว้วางใจของคนบนโลก สนุกกันไหมคะนักเรียน ไว้คราวหน้า ครูจะเอาเรื่องเล่าสนุกๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ